เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสท์นะครับแล้วคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ผมอัดจากไฮไลท์ตอนเมื่อคืนวานนะครับซึ่งผมไปโดนปืน Man-O-War ยิงมานะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูเรื่องราวต่อเนื่องจากนั้นนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยจะไปทำภารกิจแล้วก็ลองใช้ปืน Man-O-War และก็แมกกาซีนใหม่เป็นครั้งแรกครับทุกคนคือเป็นอะไรที่โกงมากๆ แล้วก็ผมจะมาทำแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยให้ทุกคนดูนะครับว่าครั้งแรกที่ผมใช้เลยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วสิ่งที่ผมได้มันเกินคาดมากครับลองไปดูครับทุกคนแล้วย้ำเนี่ยผมว่านี่คือครั้งแรกแล้วตอนนี้ผมเซียนกว่านี้แล้วนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นคลิปถัดไปนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูคลิปไฮไลท์ของเรากันเลยดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนอื่นใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
โอ้ยยังไม่ได้ปลดล็อกเลยล็อกยังไงอะ
ต้องโหลดเอาอันแรกป่ะพี่เบสถ้าจะใช้โหลดเอารูปเพชรอะ
โหต้อง ไอ้นี่ก่อนอะทำภารกิจฆ่า 25 คนด้วย scorestreak ทักษะโอเปอเรเตอร์ 10 ครั้งใน MP ฆ่า25 คน โดยโอเปอเรเตอร์โอ้เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอแป๊บหนึ่งพี่ไปทำภารกิจแป๊บเดียว คือผมอะต้องมาเล่นอย่างนี้เว้ยเท่าที่เห็นภารกิจอะอันนี้ผมอยากทำจริงๆคือ มันโกงจริงนะผมโดนเมื่อกี้ผมยังงงเลยคือตอนนี้ภารกิจที่ผมจะต้องทำอะคือต้องใช้ scorestreak 25 ตัวนะครับแต่ว่าภารกิจของเขาอะมีภารกิจตั้งแต่ใช้ระเบิด 10 ครั้งใน MP อันนี้ง่ายมากนะครับแค่ใช้ระเบิดเนาะแล้วก็ใช้ scorestreak 15 ครั้งใน MP อันนี้ก็ถือว่าใช้เวลานะแต่ว่าฆ่า 25 คนใน MP เนี่ยได้นะฆ่า 25 คนใน MP โดยใช้ scorestreak ผมก็ scorestreak คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ scorestreak ที่ค่อนข้างที่จะโกงแล้วกันแล้วก็ scorestreak ใช้เป็น อันนี้ ได้ตัวปืนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาแต่งกันดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมภารกิจกว่าจะได้รับนี่ครับผม damage Thermite หลังโดนยิงปังหูยของแต่งใหม่สำหรับ Man-O-War นะครับโอเคนี่ก็เป็นของแต่งใหม่นะครับผมสำหรับ Thermite Ammo นะครับคือเป็นกระสุนที่แบบว่าเป็นไฟอะทุกคนถ้าสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะใครที่เคยโดนระเบิดตัวนี้บ้างนี่ Thermite ครับเห็นไหม เนี่ยเจ้าตัวระเบิดอันเนี้ยเวลาปาไปแล้วมันจะเป็นไฟร้อนนะที่มันจะเป็นไฟแบบแซ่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 นะครับนี่แหละเป็นเจ้าตัวระเบิดตัวนี้แล้วก็มันมี magazine ใหม่เข้ามานะครับชื่อว่า Thermite Ammo นะครับคือเป็นเจ้าตัว magazine ที่มันจะมีคุณสมบัติระเบิดไฟระเบิดแส้นะครับผมติดตัวของศัตรูนะครับแล้วเวลาเขาโดนยิงเนี่ย damage ก็จะลดต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยเราโดนระเบิดหรือว่าโดนยิงศัตรูเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตได้จากกระสุนเจ้าตัวนี้นะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือความจุ magazine เนี่ยจะลดลงไป 10 นะครับความไวกระสุนด้วยแล้วก็ไม่สามารถยิงสิ่งกีดขวางได้นะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยข้อเสียจริงๆของเขาคือลบ 10 ความจุ magazine นั่นแหละซึ่งผมก็คิดว่ากระสุนน่าจะมีอยู่ 20 นัดนะครับจริงๆแล้วอ่ะผมคิดว่าเพิ่มระยะ damage อ่ะน่าจะไม่เหมาะเพราะว่า damage มันน่าจะไม่มีเรื่องของระยะครับโอเคเดี๋ยวเราทดลองกันดีกว่าตอนนี้คือผมจะถอดเจ้าตัวของแต่งทุกอย่างนะครับแต่ว่าเราจะไปเช็คกันแค่เจ้าตัวของกระสุนปืนแล้วกันเพราะว่าผมอยากรู้ว่าเรื่องของระยะ damage เนี่ยมีผลไหมนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้นะครับ มาลองดูกันดีกว่าจำนวนความเสียหายผมโป้ง โป้ง โป้งโป้งโป้ง แป๊บนึงแป๊บนึงนะครับเพิ่มจำนวน bot แล้วกันเดี๋ยวผมจะลองยิงดูยิงที่ขานะครับโป้ง โป้ง สองนัดตายครับแต่ว่ามีระยะเวลานะครับผมทุกคนดูนะมันจะมีระยะเวลาโป้งยิงที่ขา สองนัดตายครับแต่ว่ามันจะ delay นิดนึงเพราะว่ามันเป็นระเบิดไฟนะครับ นี่ ยิงอก ยิงอกก็สองนัดเช่นกันนะครับ เดี๋ยวลองยิงหัวดู โป้ง ยิงหัวก็ไม่ตายเดี๋ยวขอลอง damage หัวหน่อยนะครับ เข้าหัว13เข้าอก10ไม่มีผลนะครับกระสุนตัวนี้ยิงเข้าตัวเข้าหัวเข้าขา damage ไม่มีผลนะครับแต่ว่า damage หลักของตัวปืนเนี้ยมันจะอยู่ที่เอ้ยไม่ใช่ damage ปืนดิ damage ของ magazine เนี่ยมันจะอยู่ที่เจ้าตัวของ ระเบิด thermite ครับนี่ดู เห็นไหมมันจะเผาไหม้ตัวศัตรูนะครับ สองนัดเลยที่ผมเห็น ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องยิงส่วนไหนนะครับขอแค่ยิงให้โดนก็พอ แต่ผมก็อยากจะรู้ว่าถ้าหากว่าเรายิง ต่อเนื่อง2นัดล่ะ2นัดตายครับ เออว่ะเฟี้ยวว่ะทุกคน คือถ้ายิงศัตรู2นัดแล้วอะทุกคนแบบ เอางี้ดีกว่า ผมจะยกตัวอย่างผมเห็นข้อดีของเขาแล้วนะครับคือถ้าสมมุติว่าตอนที่เราอยู่ในด่านวางระเบิดใช่ปะสมมุติว่ามุมนี้เป็นมุมอับแต่ว่าเรารู้แล้วศัตรูอยู่ตรงนี้เราก็ยิงไป2นัด พอ เห็นปะตายแล้วเห็นไหม พอ ยิงโดนนัดเดียวอะโอเคซ้ำอีกนัดตายเห็นไหมเราไม่จำเป็นเลยครับ นี่2นัดพอไม่ต้องย้ำให้มันถึงกับตายอะไม่ต้องแบบ อย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะครับเราก็แค่แบบ ให้มั่นใจว่าโดน2นัดเดี๋ยวก็ตายละไม่ตายเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวว่าผมอยากจะลองระยะแบบไกลดูบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองระยะไกลดูว่าระยะไกลเนี่ยมันมีผลไหม2นัดเนี่ยตายไหมนะครับระยะ damage ผมคิดว่าระยะ damage ไม่น่าจะเกี่ยวนะสำหรับ magazine เนี่ย เห็นปะ ขอแค่ยิงโดน2นัดนะครับระยะ damage ไม่เกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ของแต่งเรื่องของระยะ damage เราไม่สนใจครับเฮ้ยเอาว่า <laughs> เกลือละเสียงไฟรำคาญมากโอเคผมขออนุญาตใช้ skin นะครับ skin เฟี้ยวสุดเลยโอเคตอนนี้ผมเคลียร์ของแต่งนะครับผมใช้เป็นระเบิดตัวนี้ผมคิดว่าเรื่องของกล้องเล็งสำคัญอยู่นะครับเฮ้ยไม่ว่ะผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือระยะเวลาเล็งยิงเว้ยความคล่องตัวเลยครับผมระยะ damage ไม่เกี่ยวเนาะแล้วก็แรงดีดเจาะทะลวงไม่เกี่ยวนะครับผมลองแต่งแบบนี้ดูก่อนนะครับโดยที่ผมเนี่ยไม่ต้องใส่เรื่องของอะไรให้มันวุ่นวายนะครับเพราะว่าระยะ damage เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับผมจะใส่เป็นเก็บเสียงนะนี่ผมจะเล่นในด่านวางระเบิดนะครับแล้วก็ลำกล้องปืนเนี่ยจะเอาเป็นเล็งเร็วแล้วก็เล็งเร็วแล้วก็ magazine damage grip หลังก็เป็นเล็งเร็วนะครับคือผมจะเน้นเป็นความคล่องตัวไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขอไปลองดูความนิ่งดูก่อนแล้วกันนะครับถ้าแต่งแบบนี้มันจะนิ่งอยู่ไหมนะเนื่องจากว่าถ้ามันไม่นิ่งเนี่ยเรายิงไม่โดนเนี่ยมันก็ไม่มีผลนะครับแต่ว่าขอแค่โดน2นัดพอ
I will cut down any who stand between my daughter and I.
โอเคเดี๋ยวลองยิง ดูนะครับ โอ้ยได้ปะ แต่ว่าไกลขนาดนั้นก็คงไม่มีใครยิงหรอก เฮ้ยแต่ถ้าโดน2นัดไม่ตายว่ะ กี่นัดวะ2นัดแหละ โอ <coughs> เคมาเดี๋ยวลองยิงดูก่อนนะครับว่ามันนิ่งปะ อุ้ยโดนนัดเดียวเองเหรอ ถ้าเจอระยะใกล้ก็โอเคนะครับเนี่ยถ้าเจอระยะใกล้ ฟึบมันยก scope เร็ว2นัดวิ่ง <laughs> ใช่ครับผมยิง2นัดแล้ววิ่งครับเกรียนมาก วิ่ง เฮ้ยโอเคของแต่งนี้ไหวครับไปลุยดักนี้น่าจะใช้ทางจริงๆอ่ะ <laughs> เสียงปืนโคตรหนวกหูอ่ะจริงแต่ว่าเสียงปืนปั่นประสาทคนดูได้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ปั่นประสาทฝั่งตรงข้ามได้เว้ยเขาจะงงใช่ไหม
ฟืดฟืดอ่ะพี่
แล้วใส่เก็บ เสียงมาด้วยอ่ะ
I will cut down any who stand between my daughter and I.
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะดูพี่ตายหรือเปล่า
เหมือน
ตายไปหนึ่ง
เบส
<laughs>
<laughs> เทียนอ่ะพี่เบส
เอ้ยโดนเผาไปดิโดนเผาไปดิ โอ้โหตึงเกิน เอา2นัดไปแล้วก็เผาไปดิ
เครื่องเจ็บหัวเครื่องเจ็บ หัวเครื่องตาย เฮ้ยเอเข้า ทนายทนายอยู่เอ
โอ้โหเวอร์ว่ะจริง เฮ้ยพลอยลอง แซนลองดูมันต้องปลดล็อกก่อนอ่ะ
พี่เบสหนูว่า แล้วไอ้พลอยอะเหมาะกับปืนนี้เว้ยไอ้พลอยมันชอบยิงไม่ตายอะ
อ๋อเหรอ2นัดพออะได้อยู่ปืนเนี่ย
สองเม็ด <laughs> สองเม็ดพอ
ตายเฮ้ยไม่ตายสักตัวเลย เฮ้ยสองนัดแล้วนะไม่ตายโดนนัดเดียว ตายไปตัวหนึ่งโอ้โหแต่ว่า ไม่ได้ว่ะอยู่ในเบสเลยสไนสองตัวเอนะอุ้ยหืม
หนูใส่ AirPods แล้วมันแจ้งเตือนแบตหมดพอดีอะเมื่อกี้กระตุกจัดเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
AirPods หมด
เล่นเลยเล่นเลยโกงจัดใช่เอาเรื่องจริงนะเฮ้ย เฮ้ย กูเลยกูเลยกูเลย เฮ้ย เฮ้ย
ตายเฉย
อันนี้งงจริงเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพี่แบบจะยังไม่ยิงเขานะแต่ว่าพี่จะปั่นหัวเขา เดี๋ยวรอฟังเสียงเด้อ <laughs> อุ้ยแต่กระสุนน้อยมากอะ มาดิ สองนัดพอได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ยมันโกงจริงนะเนี่ย เฮ้ยสองนัดยังโอ้ไม่โดนสองนัดอ่ะ วิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลุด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 
โอเคพลอยสวยครับ
ตายตายตายสี่ตัว
สุดยอด
อยู่ปะวะ
ข้างล่างข้างล่าง
สวยครับมันจะมีคนใส่ perk แดงกับการระเบิดครับก็ยิงสามนัดตายอยู่ดีเฮ้ยแต่สามนัดมันก็เวอร์อยู่นะ
พี่หนูโดนมันหนูยังตายเลยค่ะเพื่อการระเบิดอะ
<laughs>
ว่าจะต้องใส่พื้นไฟแต่ถ้าคนเล่นบอมมันไม่ค่อยใส่มาหรอกพี่
พี่อากลางมา
กลางมากลางหลุด สองลูกสอง
วายสองนัดชัดเลย
ในบ้านในเน็ตมีอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยสวย
ตาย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 
สวยครับ เฮ้ยเฮ้ย
อืม
ข้างล่างเหรอ
น่าจะใส่เพิร์กกันไฟมัน
เฮ้ยโอ้โหเชี่ยเอ้ยไม่รู้จริงมันดักอยู่ตรงนั้นน่ะดูขวาพอไม่ต้องดูซ้ายดูขวาเลยอุ้ย
ส่วนใหญ่อุ้ยขวา
อ้า
มาทันวะ
กันไฟมันไม่ได้หรอก
ใช่
ใส่เดินเงียบถ้าเล่นบอม
จะโดนปะวะเฮ้ยจุ๊บ วาย ไม่มีว่ะเบสมันอะ
ปืนกลทั้งสไนเลยวะ
อุ้ย มันมาไอ้เนี่ยหน้าเครื่องเลยอ่ะ
<laughs> เผาหัวเครื่องไปละ เรียบร้อย
ไอตัวตลกมาข้างหน้า
สองตัวท้ายอยู่เอสองตัวท้ายอยู่เอ
นั่นแหละ
เฮ้ยสองนัดว่ะชัดเลย <laughs> เรียบร้อย โอ้ชอบว่ะปืนเนี้ย
เจ็บมากอ่ะพี่ตัวท้ายสไนนะ
ตรงไหนอะเฮ้ยอยู่ในเบสมัน
เอ อยู่ในเอในเอ
สวยครับ
พี่เบสปืนโคตรเกรียนนะ
เออคือพี่ยิงแบบสองนัดแล้วพี่ก็จุกเลยเว้ยไม่ต้องสนใจอะไรแล้วไงแต่ถ้าดวงดีหน่อยก็สองนัดอะไรเงี้ยโอ้เมื่อกี้เผาหัวเครื่องไปแบบน็อกเลยอะ
ไอ้เหี้ย
โดน report ปะวะ โอ้ยโดน <laughs> ไกลเกินก็ไม่ไหวว่ะอยู่หลัง base มาเลยอะปืนอะไรครับปืนที่ใช้อยู่คือ Man-O-War ครับ สองนัดทุกระยะเออ
โอ้ อยู่กลางอยู่กลางสองตัวเลย
ความที่มันโกงอะทุกคนคือมันไม่ได้โกงเพราะว่า
อยู่ในเออะ
มันยิง2นัดตายแค่เท่านั้นเว้ยแต่ว่า
นี่ไงจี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 
มันโกงเพราะว่าระยะอะไรก็ตามนะครับผมจะไกลแค่ไหนก็ตามเนี่ยระเบิดอะมันเป็น
รถก๊อฟ
damage ของระเบิด
ระเบิดอย่าขึ้น
พลอยพลอยวางบีนะ
แค่นั้นอะ คือมันไกลแค่ไหนถ้ายิงโดน2นัดยังไงก็ตายเว้ย แต่ว่าต้องอยู่ในระยะเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ
มืดมืด มืด
เฮ้ยพลอยอยู่หัวเครื่องปะ
กดยิงอยู่พลอยลบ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 พลอย
เอ้ยมันโดดยิงหัวเครื่องพี่เปิดไมค์ไม่ทันโทษ โอเคไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็จะยังได้หลอนปืนไฟพี่อยู่อะ
โอ้
damage ส่วนใหญ่มาจากไหน damage ส่วนใหญ่มาจากตัวไฟเลยครับผมเพราะว่า
ปืนไฟ
damage ของปืนอะมันมีแค่10อะ damage คือ10อะต้องยิงแบบ10นัดอะถึงจะตายอะแต่ damage หลักมันคือ damage ไฟครับ
ไม่ใครเก็บบอม
อ่าสไน ตัวมีตัว
เฮ้ย
ตายตาย
หลบดิครับเฮ้ยไม่ตายเฮ้ย ไอตัวนี้มันกันระเบิดเอ้ย
พี่เบสเมื่อกี้หนูเล่นไม้แมนติดไฟอ่ะยิงโดนมันเต็มเต็มเลยมันไม่ตายเหมือนกัน
อ๋อเหรอเอ้ยมันมี perk กันหรือเปล่าวะแต่ว่า
หนูว่ามัน
มันต้อง3นัดเว้ยเมื่อกี้พี่ลองอะ
End you.
ไม่ได้การแล้วปืนมันแบบโดน nerf ตอนเมื่อกี้เลยหรือเปล่าวะเนี่ย วายตาย
โอ้ยพี่เบสโคตร
อุ้ย อุ้ย
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวหนึ่ง
อุ้ย สะดุ้งเลยบีมีเปล่ามีเหรอบี
ก็เฮียแล้ว
เอ้ย
เอ้ากำลังวางอยู่เลยเนี่ย โอเคสวยสวยสวย เอาว่ะเฮ้ยด่านนี้ผมชอบไปเนี่ยเพราะว่าด่านเนี้ยมันยิงทะลุตรงซ้ายเมื่อกี้ได้เว้ย Type 25ตก beta เองครับ Type 19หรือ Type 15ไอ้ Type 25 Type 25ผมยังไม่เห็นมันติด beta เลยนะ สันในเหรอ
ความดูตึงมากกลัวใส่ขี้มูกอีกแยะ
มาเลย
By blade or by
อย่ากังวลเด้อ ปืนไฟอยู่นี่
อื้อหื
โอ้ย
ไม่ได้แค่หลอนหูทีมเรานะ
อ
แต่กระสุนมันน้อยอ่ะพี่ยิงได้แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
หลอนหูทีมเราด้วย
หน้าเอสไน
ตาย
สวยพี่
โกงจริง
ไม่ใช่มันไปบี
เฮ้ยข้างบนมี
ข้างบนมีสองตัวพี่
บนวาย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  ไป อีกตัว
เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะ
มีอีกสองตัวเลยสองตัวสุดท้าย
2 นัดพอ2 นัดพอ เฮ้ย ทุกคนครับบอกเลยใครอยากไต่แรงรีบใช้ก่อนจะโดน nerf เด้อ
โอ้พี่แล้วหนูต้องมาเจอพื้นไฟอีกทีนี้
เออ
ใครมาเป็นคนเริ่มเนี่ย
พี่คิดว่าพี่จะตัดไฮไลท์เนี้ยไปลง YouTube พี่บอกเลยว่าเต็มเซิร์ฟเนี่ยเดียว
พี่อะแบบมาใช้กันเต็มที่เลยอะอุ้ย
พี่จะตาย
เอหน้าเอพี่หนูโดนระเบิดสูตร บนวายพี่เบส
สองนัดพอ สองนัดพอ
ไปมาสอง
เฮ้ย
อุ้ย เอ้า
อุ้ยโอ้โหมาเยอะมากโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลอนนะมันใช้ตัวละครเหมือนกับหนูอ่ะ
เอาเหรอเอา
นึกว่าตัวเองแบบตายแล้วเป็นวิญญาณ
เรามาระเบิดสูตรเด้อทุกคน
อุ้ยมามามาต้องมี
ไปบีป่าวะ เฮ้ย
พี่หน้าอันนี้มา โอ้โห
เฮ้ยโดนตรงไหนอะ
พี่เบสเชื่อมเชื่อมขวาพี่เบส
ขอก่อนแล้วกัน
พี่เบส
เฮ้ย
มีอีก
อือหือ
sorry sorry
ว่ามันเล่นดี
สองนัดพอ
โอ้โห
<laughs>
ไม่ตายอุโมงค์
พี่เบสข้างบนปะ
สองนัดพอตายไปเหมือนกันแหละเว้ยโอ้ย
เลิศ
เขาบอกว่าชีวิตแลกชีวิตโทษทีว่ะเฮ้ยหลัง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 
เชื่อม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 
อุ้ยสองตัวเลย
เขียว
ยิงหน่อยยิงหน่อยสวย
บนหัวบนหัว
อีกนิดนึงอีกนิดเดียว
อุ้ย อีกนิดเดียวเอง
มัน
โอ้โหมาเร็วมาก อุ้ย อย่าบอกนะว่าปืนไฟพี่จะโดนรับคม
หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่รับคมนี่ลบคม
โอ้คิวทีมเรา
แปลกๆละปืนพี่ยังได้ใช่ปะ สองนัดไปเฮ้ยไม่ตาย
พี่ละอุ๊ยเชี่ยเอมีตัวหนึ่งอ่ะ
อุ้ย โอเคโอเค ว้ายยิงไม่โดนโอ้โหเสียดายมากอยู่ตรง
พี่เบส มัน
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่อุโมงค์บีอ่ะ
อุ้ย
ไม่โดนดิติดเนิน
ข้างนอกมีตัวหนึ่งนะ อุ้ยสวยแล้วว่ะ เฮ้ยเชี่ย
มีตรงนี้ด้วย
ช่วยดูกลางหน่อยช่วยดูกลางหน่อยนะพลอย
มีสแกนอยู่
มันอยู่ขวา
เนี่ยน่าจะอยู่ ตายตายตาย
ตายไปดิ สวยทุกคน
แต่ตัวนึง
อยู่ไหนวะ
วางวางวางพี่เบส
บีไม่มี
สวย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 
อยู่บีป่ะอยู่บีเสียงอยู่บี
เบส
ดีไปไงยิงดักเลย เฮ้ย มันมาจริงแล้วโอ้โห มัวแต่เล่นอะไรวะ
เสียงหลอนหูหลอนหูทีมเราเลย
เสียงปืนพี่เบสไม่ง
Deny me and be defeated.
คือมันก็หลอนมันก็หลอนของมันด้วยไงมันเป็นแบบจิตวิทยาแต่พี่ก็หลอนเองเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ยจริง
คือพวกหนูก็หลอน
ตาย
ว้าว
<laughs> คือลั่นสามนัดอะเอาชัวร์ดีกว่าวะ ตายชีวิตแรกชีวิตโอ้โหโดนนัดเดียวว่ะ
ตายแล้วเหรอ
ชีวิตแลกชีวิต
เชี่ยมีอีกตัว
โดนนัดเดียวอ่ะชีวิตแรกชีวิตเก็บระเบิดก่อนเพื่อน ระเบิดเราไม่ใช่เหรอ
โอ้ ทำไม
ชีวิตแรกชีวิต
สิ้น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลองเปลี่ยนดูเรื่อยๆนะครับของแต่งก็ยังไม่ชัวร์นะครับแต่ว่า สิ่งนี้คือผมกำลัง รองอยู่ ตายไปดิ
อุ้ย
โอ้โดนแฟลชเมื่อกี้ไม่เห็นช็อตไฟไหม้เลย
Enemy contact.
ฮ่าโอ้ยสองนัดนะเมื่อกี้
เข้าบีได้นะ
มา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  เข้าบีกัน
ไม่ได้คู่เหรอ
โอเคมาครับ หาแม็กจากไหนครับจากภารกิจครับผม คือจะมีภารกิจครับผมทำภารกิจมาเมื่อกี้เลยลองย้อนดู stream ได้นะครับเข้ากลางเมื่อกี้ทันอยู่นะเนี่ยแต่ถ้าผมโดน snipe ไม่ค่อยคุ้มว่ะ
อ้าวม่อนเจอแคนตัวเองนี่
บืน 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 บืน
เชี่ย
วายวาย ไปฝากชีวิตไว้กับเธอ
ตายป่ะพี่เบส
อุ้ยมีไอ้นี่ระเบิดว่ะ หลอนหูไปดิ
มี
สวย อุ้ยเหลือตัวเดียว
ว้ายทนายอยู่ตรงบันได
สองนัดพอ <laughs> โคตรเวอร์
เกรียนจัด
คนเดิมป่ะวะ
เวอร์จัด ยิงดักน่าจะดีมากๆใช่ครับผมยิงดักน่าจะโกงมากๆแบบเอาเรื่องเลยอะทุกคนอันตรายเกินอะอันตรายเกินไป
อืมใช่ใช่ แต่ไม่รู้ stream อยู่ไหมนะ
กลาง
อุ้ยโถยจะตายแล้ว
สองตัว
โดน snipe นัดเดียวสองตัวเลย
อยู่ในห้องครัว
บีมี
โอ้รอบนี้
ครัวตัวหนึ่ง
fail อ่ะทุกคนรอบนี้ fail
ข้างบน
ก็เหรอ
ยอดสุดยอดทีมเราเป็นไงรีวิว DRH Skin Cyber Security หน่อยครับ
ม่อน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 ใจเย็น
Security ตอนนี้น่าจะสักพักผมน่าจะลงแล้วล่ะทุกคน อันนี้คือแข่ง timing กันปะ
Deny me and be defeated.
ๆพี่ เมื่อกี้คือแบบหนูลุ้นย่อแตกอะ
snipe มาเร็วจัดเลยมันน่าจะแค้นว่ะเฮ้ย 3-0 ว่ะปืนไฟเราเรื่องจัด ใครอยู่ตรงนี้ขึ้นไปให้พี่หน่อย
มีหก
โดดลงก่อนแล้วกันอุ้ย
อุ้ย
อยู่บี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 ตัว
บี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 จะตายแล้วอะ
โอ้ยยิงไม่โดน โอเค3นัดชัวร์ <coughs>
ตัวท้ายอยู่แถวเบนรอนี่ใช่ไหม
พี่วางบีนะ
พี่เบสมันอยู่แถวบีนะเมื่อกี้
เหรออ๋อ
ผมไม่รู้ไปไหนแล้วอะ
เดี๋ยวพี่เช็คให้ดูเดี๋ยวพี่เช็คเดี๋ยวพี่เช็ค
เฮ้ยพี่อยู่ห้องแดงห้องแดงพี่เบสออกกลาง
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่อยู่กลางกลาง
เสียงแบบ
เฮ้ยเฮ้ยมัวแต่เล่นอีกแล้วกระสุนหมดโอ้
รอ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 
ไม่ต้องรอแล้วแหละถ้ามาขนาดเนี้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยยิงรถระเบิดยิงรถระเบิดเลยยิงรถระเบิดเลยแซนโอ้โหสวยมาก
ถอยกลับ อืม
2นัด damage ต่อเนื่องเกลียนจัดใช่ครับจริงๆ damage อะถ้าจบ damage 1นัดนะครับก็ damage จบอยู่ที่70กว่าครับผมทุกคนคือยังไงก็ต้อง2นัดอะ70กว่าเลยนะเว้ย แรงมากอะ
ไปยาว
โอ้ย2นัดแล้ว <laughs> โดนเผาไปอีกตัว
อู้
เล่นบีหรือเอ
บี ยิงไม่โดน
สวยครับ อุ้ย พี่เห็นละเข้าเบสมันเข้าเบสมัน2นัดพอเฮ้ย
แดงปะ
เฮ้ย
ถ้าอยู่
เอ๊ะ
โอ้ปิดฉากไม่สวยเลยนึกว่าโดนไป2นัดแล้วเมื่อกี้โดนนัดเดียวเซ็งจัดโอ้โห MVP ว่ะ
War without end.
ปืนไฟน่ากลัวเกิน
Conflict everlasting.
เกิน
เอาละครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมจบนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปครั้งแรกที่ผมเล่น Man-O-War แล้วกันนะครับเดี๋ยวใครอยากให้ผมทำคลิป Man-O-War Magazine นี้อีกนะครับยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวผมจะหาของแต่งที่เข้ากับเซตนี้ที่สุดนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับยังไงก็ทวงติงคอมเมนต์กันมานะครับและใครชอบการทำคลิปแบบนี้นะครับหรือว่าชอบสไตล์ของผมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันมาได้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะแล้วก็ไลฟ์สดต่อเนื่องเด้อเจอกันในพีหน้าครับบาย